สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะ กะขนมเส้นคือเก่า อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อทุกคน มักกินขนมเส้นเนาะ <laughs> ก่อนจิกินกันเนาะทุกคน แล้วก็ก่อนที่เราจิกินกัน เรามาเรียนภาษาเยอรมันก่อนเนาะ ภาษาเยอรมันวันนี้เราจิมาเรียน เราจิมาพูดคำว่าพาสปอร์ตทุกคน พาสปอร์ตก็คือภาษาเยอรมันเรียกว่า Ausweis เนาะ Ausweis เดี๋ยวจะเขียนลงในนี้ให้นำทุกคน พาสปอร์ตเนาะทุกคน Ausweis เนาะทุกคน โอเค นี่มาแนะนำอาหารของเราเลย นี่ก็มีขนมเส้นเนาะ ยำขนมเส้นทุกคน แซ่บๆ ดูเผ็ดๆ เลยทุกคนเอ้ย อันนี้ก็จะมีอันผักชี มีแตงเนาะทุกคน มีแตง อันนี้ก็จะเป็นหัวซูชินี่เนาะ ที่เราเอาไปต้มแล้วเนาะทุกคน อันนี้ก็จะมีพริก พริกหยวกแดงเนาะ ลูกแบบนี้สียาวหวานหวานทุกคน อันนี้ แล้วนี่ก็จะมีผักสลัดของเราเนาะทุกคน เอามาลงมือกินเลยทุกคน <laughs> จำได้บ่ Ausweis เนาะทุกคน แปลว่าพาสปอร์ตเนาะ ภาษาเยอรมันทุกคน อ่ะ มาแซ่บๆ นำกันทุกคนเอ้ย ดูสิ แดงๆ พริก ขนมเส้นกิโลนึงทุกคนนี่ ซูชินี่ลวก หวานหวาน หวานคัก ลวกเป็นอันลูกเลยทุกคน หวาน แตง แซ่บๆ ทุกคน แซ่บ เผ็ดเผ็ดทุกคน ฉลองปีใหม่กันแล้วเมื่อกี้ <laughs> ฉลองปีใหม่กินขนมเส้นยำเนาะทุกคน หวานเจี๊ยบเลย คือบวบทุกคน คล้ายๆกับลูกแตงโมแหละ แตงโมอ่อนที่เอาไปต้มเนาะทุกคน รสชาติคล้ายๆกัน หวาน แซ่บคักพี่น้อง หวานคัก รสชาติคล้ายๆกับบักฟักอ่อนทุกคน บักฟักอ่อนที่เอาไปต้มมารสชาติเดียวกันเลย แซ่บ หวาน ดูมือติดพริกพี่น้องเลย คือปอบบ่ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะทุกคน ฝากกดติดตามนำเด้อทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์เนาะ กดแชร์นำเนาะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วทุกคน ขอลาแค่นี้เด้อทุกคน สวัสดีปีใหม่เนาะทุกคนเนาะ ส่งท้ายปีเก่าเนาะทุกคน บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขเนาะทุกคน คิดสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 เด้อทุกคน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย